ดีกันด้วยครับ มาอีกแล้วนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมเอ่อวันนี้ผมจะมาเล่นเกม จี ที เอ ให้ดูกัน นะครับผมมา เออ ผมก็ ไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน ผมจำได้อยู่ครับ แต่ว่า วันนั้นผมแค่อันนั้นให้ดูนะครับ แบบสอนเล่นนะครับ สอนเล่นเกม จี ที เอ นะครับผม แบบในโทรศัพท์นะครับ นี่ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับผม นี่ครับ เรามาโหลดเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ นะครับ นี่ครับ ก็กดที่ดำเนินการต่อนะครับ ก็คือไปเล่นนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ลองมาโหลด อืมลองมาโหลดนะครับ นี่ครับ นี่ก็ตัวผม นะครับ อ้าว ยานพาหนะผมไม่มี อ๋อ ผมลืมใช้นะครับ ผมไม่ได้ใช้ยานพาหนะ นี่ก็ ปืน ปืนนี่ยิงรอบ ยิงใส่คนแค่หนึ่งรอบก็ตายแล้วครับผม นี่ครับ ผมจะลองยิงให้ดูนะครับผม นี่ครับ ตายเลยครับ อันนี้ก็ปืนกล ลูกซอง ลองยิงใครดิ โอ้โห กากมากนะครับ นี่ก็หมัด นะครับ นี่มันก็มีภารกิจนะครับ นี่ก็คือวิ่ง ถ้าไปอยู่ที่นี่มันก็กระโดดเกาะ ได้เนี่ย จะเอารถคันไหนดีนะฮะ ขโมยครับผมขโมยรถ ไม่ผิดครับ เราไม่ผิดครับ ขโมย นี่ครับ ไม่ผิด แต่ถ้าเราไปฆ่าคนเยอะๆนี่ก็ผิดนะครับ โดนตำรวจจับ หนีง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผม จะลอง จอดแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ดูภารกิจนะครับผม โอ้ย นี่ภารกิจหมดนี่เลยครับภารกิจ แต่บางอันก็ต้องใช้เพชรนะครับ อันนี้ต่อสู้ นะครับ นี่ต่อสู้นะ นี่ก็ส่งของครับ ที่อะไรนะ เอลเฟิร์เบอร์แผลนะครับผม อันนี้ก็ กระโดดร่มนะครับ นะครับ ผมจะไปเล่นให้ดูนะครับผม สูดอากาศฟรีฟอร์สฟรีบอนส์อะไรวะนะ เริ่มมาแล้วครับ สูดอากาศ ถ้าไม่อยากดูก็ข้ามเลยครับ นี่ครับ ด้านบน รอบที่หนึ่งจากสามครับ นี่ครับ อุ๊ย นี่ก็คือล่ม ไม่ ผมพลาดไปหนึ่งอัน แล้วก็กดนี่ได้นะครับ กดนี่ได้เหมือนกัน สปรินต์ ยอยเดี๋ยว ลงจอด ครับ ได้โบนัสจอด แต่ไม่ครบ ก็สองจากสาม มาต่อเลยครับ นี่ ภารกิจก็ได้เงินนะครับ ได้เงิน บางทีก็ได้เพชร บางทีก็ได้อะไรนะ ชาวล็อก อะไรไม่รู้นะครับ มันจะมีเวลาครับ ไม่ต้องห่วงเวลาก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร สปรินต์ ย่อ จอดแบบเท่นะครับ มีอีกหนึ่งอันหรือเปล่า ไม่มีแล้วเหรอ อ้าว มีอีกหนึ่งอัน วนไปด้านนี้ ช้าจัง นี่ โอ้ย เดี๋ยวดิ อย่าเพิ่งตกน้ำ โอ้ ผมว่าตกน้ำไปก่อนละ ว่ายไป โอ้ นะครับ เฮ้ยมีไปกันนะ นะฮะ นี่ครับ ก็ทำเสร็จ รางวัล นี่คือเงินครับ ห้าพัน จี แล้วก็ แปดหมื่น นะครับ ก็เป็นรูปชาวล็อก อย่างเงี้ย นี่ครับ เป็นรูปล่มนะครับ ทำภารกิจสำเร็จนะครับ นี่ถ้าอยากเล่นอีกก็ลองอีกครั้งนะครับ ถ้าอยากเป็น วี ไอ พี ก็ยาก มันจะทำไม่ได้นะ เงินก็ขึ้นครับ ผมมีแสน นี่คือบ้านผม แต่ว่า มันเข้าไม่ได้นะครับ มันต้องซื้ออีกครับ มันซื้ออีกสี่หลังนะฮะ ขวานนี่ฟัน สองครั้งนี่ตายครับอย่างเงี้ยเงาะ นี่เฮ้ยนี่ครับ ถ้าฆ่า เกินแบบนี้ก็จะโดนจับ ผมจะสอนวิธีหนีฮะ โดรถตำรวจครับ แล้วก็ขี่หนีไปเลยครับ ถ้าพ้นจากอันนั้นก็รอดแล้วครับ ไปอีกนะครับ ไปไกลๆอีก จะขึ้นเนินครับ เอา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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย งงมากนะครับมันก็แหลกนิดหนึ่ง อ่าหนีพ้นแล้วครับผม โอ้ โหตายแล้วครับ อ่าผมเคยไปแข่งนะผมก็ ผมเป็นคนที่ขับรถเร็วนะฮะ ในเกมนี้นะไม่ใช่ของจริงนะฮะ ของจริงนี่ถ้าขับนะฮะก็ ไม่ได้ชนเลยฮะ บาดเจ็บ โอ้ my god โอ้นี่ครับผมลืมบอกไปอันนี้คือที่แข่งรถนะครับ นี่มันเป็นล้อเนี่ย อยาก นะครับ ลงนะฮะ นะครับที่แข่งรถ นะครับแข่งรถ ถ้าจะแข่งเราก็เริ่ม นะครับเขาจะเขาจะให้เราเลือกรถนะครับ แล้วต้องมีรถของเราครับ นี่ครับรถ โอ้โห อันนี้เขาให้เช่านะครับเนี่ยนี่เขาให้เช่ากันนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ นี่ก็เป็น นี่ก็รถถังนี่ครับ ผมมีรถ ก่อนนะครับ ในนี้ผมน่าจะไม่มีนะ ผมมีรถสองคันที่ผมไม่ใช้อะ รถที่ผมก็ไม่ใช้ผมใช้รถคันนี้นะครับ แรงนะครับ แรงมากนะครับ ความเร่ง สี่จุดแปดศูนย์ นะครับ ครับก็สามร้อยนี่ครับ นะครับมาเลย นะครับเนี่ย ผมจะยกล้อครับ ถูกวาด อืมนะครับ แรงนะครับรถเนี่ย ไม่ต้องขี่แรงมากนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันก็ชะลอ มานะฮะ ขี่ไป ผมว่าเป็นที่หนึ่งนะครับ ถ้ารถแรงก็เป็นที่หนึ่งต้องมีทักษะในการ ขับนะครับ เลี้ยวรถซ้ายขวาอย่างเงี้ย ต้องผ่อนนะครับถ้าไม่ผ่อนก็จะพุ่งไปด้านหน้า มีการฆ่ากันนะ นะครับรถผมพาหนะของผมก็คือรถคันนี้หลายคันก็จะใช้นะครับ โอ้โอ้ นี่ก็เบรกกับถอยหลังนะครับก็กด นะครับ อ้าวทำไมดาวลดจัง อืม ดาวสองดาวตลอดเลยผมเล่นน่ะ หนึ่งดาวบ้างศูนย์ดาวบ้าง นี่ไปซื้อครับ ต้องซื้อครับหลายหมื่นนะฮะ บวกเวลานะ ฮะหนึ่งดาวนะฮะ จบแม็กสุดท้ายใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ด้านหน้าดิ ยกล้อนะ หมดหนึ่งครับ นี่ครับ ได้เงินหนึ่งหมื่นก็ชาวร็อกห้า นะครับ เนี่ยเวลาอัพเราก็ให้อัปเดตนะครับเราก็จะอัพ กดไปที่นี่นะครับ หก เอส พี นะครับ กดเข้าไปเลย ที่อัพนะครับนี่ครับ หก เอส พี ก็บวกเป็นแปด เอส พี นะครับ จะอัพอะไรก็ได้ ผมว่าโฆษณาอีกแล้วนะครับ รอแป๊บนึง กดกาเลย ผมชอบ drop ของมากกว่า จะ drop อะไรมาให้เองอะ ไม่พอนะ เลือด ไม่พออีกแล้ว ไม่พออีก ไปดีปืนสั้น อัพหนึ่งสามอ่าไม่พอแล้วครับ อย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยนะครับ นะ ถ้าเราจะไม่เล่นแล้วนะครับเราก็กดออกเลยครับ ไม่ต้องออกนี่นะครับ ก็กดออกนี่ครับ บนนะครับที่มันเป็นรูปสต็อป ไม่ใช่รูปเล่นนะครับ กดไปออก มันจะมีให้เล่นต่อนะครับ แล้วกดไปที่สามเหลี่ยมนี้จะเล่นต่อนะครับ อ้าว แล้วผมก็จบรายการเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ อ้าว ลืมบอกไปครับ คราวหน้าผมจะมาเล่นเกม เอ่อ เกมแบบเหมือนฮอนนะครับ ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ